ไป ไปฆ่าไอ้คนยากจนที่ไร้ค่าต่ำทรามคนนี้ซะ
จองหองซะจริง คิดจะฆ่าพวกข้าอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่ง่ายหรอกนะ งั้นพวกข้าก็ฆ่าเจ้าชายผู้สูงศักดิ์อย่างเจ้าก่อนก็แล้วกัน
เนี่ย
ว้า สามคนนี้ต่างเป็นผู้เข้าร่วมการสอบที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเหรอ พวกเขาทำอย่างไรที่สามารถแยกแยะฝ่ายตรงข้ามในเวลาอันสั้นได้นะ
น่าจะไม่ใช่ ลุกขึ้น
เอ๊ะ เอ๊ะ เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าไม่ใช่กันล่ะ
<laughs> เจ้ามองบนต้นไม้ฝั่งโน้นดิ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้มองมาที่นี่โดยตลอด ข้าคิดว่าสองสามคนนี้เป็นเขาที่เรียกให้รวมพล น่าจะเป็นการเกาะกลุ่มแบบกระทันหัน
นี่ ผู้หญิงบนต้นไม้ แล้วก็จะเรียกให้ผู้คนจำนวนหนึ่งที่ไม่รู้จักซึ่งกันและกันมารวมกลุ่มกันได้อย่างไรล่ะ
การทำให้ผู้คนที่ยากจน แถมยังเกลียดชัง คนรวยมารวมกลุ่มกันนั้น ไม่ใช่เรื่องยาก
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เป็นการใช้ความเกลียดชังคนรวยมาสร้างผลประโยชน์ให้กับตนเองอย่างนั้นหรอกเหรอ แต่ก็ไม่รู้ว่าน้องสาวคนนี้เป็นคนดีหรือคนเลว แต่ก็หวังว่าภายหลังจะไม่เจอกันอีกนะ
หยุดเหม่อลอยได้แล้ว รีบไปช่วยสมาชิกก่อนในยามที่พวกเขาได้ต่อสู้กัน
<laughs> ได้สิ
อืม
เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม เอ๊ะ